คิดว่าการดื่มน้ำมันมะกอกทุกวันจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้สดใสและมีพลังแบบในหนังฟิกชั่น รอให้ฟังเรื่องราวนี้ก่อน เพราะมันอาจทำให้คุณคิดใหม่เกี่ยวกับเทรนด์สุขภาพยอดฮิตบนโซเชียลมีเดียที่กำลังครึกครื้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจจริงๆ นักโภชนาการคนหนึ่งลองทดสอบด้วยตัวเองและผลลัพธ์กลับไม่ค่อย ว้าว เท่าไหร่เลยล่ะครับ นักโภชนาการทดลองดื่ม น้ำมันมะกอก วันละหนึ่งช็อตเผยผลลัพธ์หลังผ่านไปครบ เจ็ด วัน นักโภชนาการทดลองดื่ม น้ำมันมะกอก วันละหนึ่งช็อตเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็ม และบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายอย่างละเอียด เทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรงบนโลกออนไลน์คือการ ดื่มน้ำมันมะกอกวันละช็อต เพื่อช่วยบำรุงผิวพรรณเพิ่มพลังงานและปรับปรุงระบบย่อยอาหารล่าสุดลอเรน มาเนเกอร์ ลอเรน มาเนเกอร์ นักโภชนาการชาวอเมริกันที่มีวุฒิการศึกษาสูง เอ็ม เอส อาร์ ดี เอ็น แอล ดี ได้ตัดสินใจลองด้วยตัวเองเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มและบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเธอ เริ่มต้นจากความสงสัยอยากรู้ว่ามันจะทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเปล่า ลอเรนเล่าด้วยว่าเธออยากทดสอบด้วยตนเองหลังจากเห็นเทรนด์นี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ต โดยเธอเลือกใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ Extra Virgin Olive Oil ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง การทดลองของเธอคือการดื่มน้ำมันมะกอกวันละหนึ่งช็อตอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วันเต็ม ในวันแรกเธอพยายามดื่มโดยตรงจากแก้วช็อตแต่ความข้นเหนียวและรสชาติที่เข้มข้นของน้ำมันทำให้รู้สึกไม่สบายตัวอยู่บ้าง หลังจากนั้นเธอจึงปรับเปลี่ยนวิธีการโดยผสมน้ำมันลงไปในกาแฟร้อนหรือราดบนป๊อปคอร์นและผักสดแทน ซึ่งไม่เพียงแต่ทำได้ง่ายขึ้นมาก แต่ยังทำให้อาหารอร่อยขึ้นอีกด้วย เมรีฟ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เพกเซลส์ ดอท คอม สแลช ที เอช ที เอช สแลช โฟโต้ สแลช หนึ่งศูนย์สองสองสามแปดห้า สแลช ผลลัพธ์หลังครบ เจ็ด วัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจเลย หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เต็มลอเรนสรุปว่าสภาพร่างกายของเธอไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนตามที่หลายคนบนโซเชียลมีเดียอ้างเช่นไม่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความสดชื่นมากขึ้นผิวพรรณก็ไม่เปล่งปลั่งขึ้นและผมก็ไม่ได้เงางามอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ประสบกับอาการข้างเคียงใดๆเช่นท้องเสียหรือปัญหาในระบบย่อยอาหารซึ่งหลายคนเคยรายงานว่าอาจเกิดขึ้นเมื่อดื่มน้ำมันมะกอกในปริมาณที่มากเกินไป เธอกล่าวว่าสำหรับฉันทุกอย่างดำเนินไปตามปกติไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเลยในด้านนั้น แม้จะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน แต่ประโยชน์ยังคงมีอยู่จริงๆลอเรนย้ำเตือนว่าแม้ร่างกายจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยคุณอาจไม่รู้สึกเมื่อน้ำมันมะกอกช่วยลดการอักเสบในร่างกายหรือป้องกันการเสื่อมถอยของสมองแต่สิ่งเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นภายในอย่างแน่นอนเธออธิบายเพิ่มเติม Pixabay เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เพกเซลส์ ดอท คอม สแลช ที เอช ที เอช สแลช โฟโต้ สแลช สามสามเจ็ดแปดสาม สแลช ประโยชน์ของการบริโภคน้ำมันมะกอกอย่างสม่ำเสมอ ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว Monounsaturated Fat ในปริมาณสูงซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ทำให้มีผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดโดยพื้นฐานแล้วไขมันดีเหล่านี้ช่วยป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดเช่นเดียวกับการเลือกกินอาหารที่มีไขมันดีอื่นๆอย่างอะโวคาโดหรือถั่ว ลดการอักเสบในร่างกาย น้ำมันมะกอกมีสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติที่เรียกว่าโอเลโอแคนทัน โอลิโอแคนโตลซึ่งมีฤทธิ์คล้ายกับยาไอบูโพรเฟนที่ใช้บรรเทาปวดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสารนี้ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจเบาหวานมะเร็งและอัลไซเมอร์นอกจากนี้ยังมีโพลีฟีนอลและวิตามินอีที่ช่วยต่อสู้กับภาวะออกซิเดชันซึ่งเป็นกระบวนการที่เซลล์ในร่างกายถูกทำลายจากอนุมูลอิสระทำให้สุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้น อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายและลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังในระยะยาว สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ทำงานเหมือนเสื้อเกราะป้องกันเซลล์จากความเสียหายเช่นเดียวกับการกินผลไม้สีสดใสอย่างบลูเบอร์รี่หรือทับทิมซึ่งก็มีสารเหล่านี้เช่นกัน บำรุงสมองและความจำ ไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำมันมะกอกช่วยบำรุงสมองงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าผู้ที่บริโภคน้ำมันมะกอกเป็นประจำมีแนวโน้มสมองเสื่อมช้ากว่าผู้ที่ไม่บริโภคและยังช่วยส่งเสริมความจำและการเรียนรู้ทำให้คนเราสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเช่นการจำสูตรอาหารใหม่ๆหรือชื่อเพื่อนใหม่ อาจช่วยควบคุมน้ำหนัก แม้น้ำมันมะกอกจะให้พลังงานสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อช้อนโต๊ะแต่การบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเพิ่มน้ำหนักในบางกลุ่มคนสารไขมันดีในน้ำมันมะกอกยังช่วยกระตุ้นร่างกายให้เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นและปรับสมดุลระบบเผาผลาญพลังงานทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักเท่านั้นแต่ยังช่วยรักษาน้ำหนักให้คงที่ สรุป แม้การดื่มน้ำมันมะกอกวันละช็อตอาจไม่ทำให้เห็นผลลัพธ์แบบเห็นผลทันตาในเวลาอันสั้น แต่ประโยชน์ที่ลึกซึ้งของมันยังคงมีอยู่จริงๆทั้งการดูแลหัวใจสมองและการลดการอักเสบหากนำมาบริโภคอย่างเหมาะสมในมื้ออาหารประจำวันถือเป็นหนึ่งในเคล็ดลับดูแลสุขภาพที่ง่ายๆและมีประสิทธิภาพในระยะยาวแน่นอนแต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องที่หลายคนอาจเห็นต่างคุณคิดว่าเทรนด์นี้เป็นการตลาดมากกว่าประโยชน์จริงๆหรือเปล่า และส่วนที่หลายคนมักพลาดคือการที่ประโยชน์เหล่านี้ไม่ได้มองเห็นได้ทันทีแต่ต้องดูจากสภาพร่างกายในระยะ ยาวบางคนอาจโต้แย้งว่านี่เป็นการเสียเวลาเพราะไม่เห็นผลชัดเจน ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการทดลองนี้มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความเห็นด้านล่างได้เลยครับ